สีเหลืองแดงอาภัสรัตลาเป็นสีสอก่อวิชามหาศาลสีเหลืองแดงเธอยิ่งใหญ่ในตำนานเนื่องในการร่วมรักษามัคคี สีเหลืองแดงนี่หรือคือธรรมศาสตร์ ได้ชูชาติชีวิตทุกทินที่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนทราบหรือไม่คะว่าในสถานที่แห่งหนึ่งจะสามารถเกิดเหตุคุกคามสุขภาพอะไรได้บ้าง
รู้สิครับ ภัยคุกคามสุขภาพนั้นมีมากมายหลายประเภทเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ท้าทายและอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือการเกิดอัคคีภัย หรือการเกิดเหตุเพลิงไหม้นั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เหตุเพลิงไหม้จะสามารถเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งดังที่เราเห็นในภาพข่าวนั่นเองล่ะค่ะ
และเราจะมีวิธีการเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้หรือสถานการณ์ฉุกเฉินได้ยังไงบ้างครับ
เมื่ออยู่ในสถานที่แห่งใดก็ตาม ให้หมั่นจดจำเส้นทางหนีไฟ สำหรับผู้สวมรองเท้าที่มีสายผูกรองเท้า ต้องตรวจสอบให้สายรองเท้าผูกแน่นอยู่เสมอ
หากท่านพบเหตุเพลิงไหม้และสามารถประเมินได้ว่าเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหตุเพลิงไหม้อยู่ในระดับที่ไม่รุนแรง ให้ท่านรีบใช้เครื่องดับเพลิงมือถือในการดับไฟ แต่ถ้าหากท่านสามารถประเมินได้ว่าเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในระดับที่รุนแรงและไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ด้วยตัวเอง ให้ท่านรีบกดสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้และแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ทราบโดยเร็วที่สุด
ในกรณีที่ท่านได้ยินเสียงสัญญาณเตือนเหตุไฟไหม้หรือรับรู้ว่ามีเหตุเพลิงไหม้ ให้ท่านตั้งสติไม่ตื่นตระหนก และรีบออกจากจุดเกิดเหตุโดยเร็วที่สุด โดยไม่สวนทางกับผู้อื่นเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ คอนเสิร์ตฮอลล์แห่งนี้มีประตูทางออกทั้งหมด หก ประตูทางออก ให้ท่านรีบเดินเร็วไปยังประตูทางออกฉุกเฉิน และไปยังจุดรวมพล โดยจุดรวมพลที่หนึ่งอยู่ตรงข้ามอาคารปิยชาติ และจุดรวมพลที่สองอยู่ตรงข้ามอาคารจอดรถค่ะ
หากจำเป็นต้องเปิดประตูเพื่ออพยพ ใช้หลังมือแตะที่ลูกบิดประตูหรือบานประตู หากร้อนจัดแสดงว่ามีเปลวเพลิงอยู่ทางด้านนอก ห้ามเปิดประตูบานนั้นโดยเด็ดขาด และทดสอบบานประตูบานอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียง จนกว่าจะพบบานประตูที่มีความปลอดภัยสำหรับการอพยพ
กรณีที่มีควันไฟห้ามวิ่งออกไป ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูก จากนั้นให้ใช้วิธีการเดินเร็ว หรือก้มตัวลงต่ำ สายตามองไปข้างหน้า สิ่งที่สำคัญคือจะต้องไม่เดินสวนทางกับผู้อื่น
ในกรณีที่ไม่สามารถอพยพหนีไฟได้ ให้อยู่ในพื้นที่ ปิดประตู และใช้ผ้าชุบน้ำปิดทางเข้าของควัน โทรแจ้งเจ้าหน้าที่อาคาร หรือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทร หนึ่งเก้าเก้า
หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด
ไม่ควรนำรถยนต์ออกจากลานจอดรถขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้
มุ่งหน้าไปยังจุดรวมพลของอาคารป่วยร้อยปีเพื่อรอความช่วยเหลือ หากพบผู้บาดเจ็บจากกรณีเหตุเพลิงไหม้ ให้รีบทำการปฐมพยาบาลทันทีโดยทีมปฐมพยาบาล ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน หากท่านได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเราที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ท่านจะได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ